สวัสดีค่ะอาจารย์เดลจากเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรนะคะ คืนนี้นะคะ วันพรุ่งนี้จะเป็นขึ้นสิบห้าค่ำซึ่งเป็นวันที่ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณและกษัตริย์ทั้งเก้าตนรวมถึงบริวารของพระองค์นะคะ จะเสด็จลงมายังโลกมนุษย์เพื่อตรวจตาความเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะเห็นเลยว่าพระจันทร์สวยมากๆ ตอนนี้ที่อาจารย์พูดก็คือขนลุกมากๆเลย เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูห้องท่านปู่นะคะ ที่อาจารย์ได้เตรียมของเอาไว้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ตอนเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนท่านปู่ท่านเสด็จลงมาอาจารย์ก็จะมาทำพิธีต้อนรับท่านนะคะ คือทุกครั้งที่อาจารย์ได้อยู่บ้านเนาะวันที่เนี่ยค่ะ ขึ้นสิบห้าค่ำนะคะ เดือนสองนี่นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นสิบห้าค่ำก็คือวันพรุ่งนี้ แล้วเป็นวันอังคารของวันของท่านปู่ด้วย ขนลุกเลยตอนนี้ขนลุกมากๆเลย ก็จะบอกว่า เป็นวันที่ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณมหาราช องค์สูงสุดเลย ท่านปู่องค์จริงเลย มีใครขนลุกตามมั่ง ก็คือท่านปู่องค์จริงเนี่ยค่ะ ทรงนั่งบัลลังก์นี่แหละค่ะ ท่านจะเสด็จลงมาในทุกๆขึ้นหรือแรมสิบห้าค่ำนะคะ องค์นี้เลยท่านจะเสด็จลงมาด้วยพระองค์เอง แล้วก็จะตามด้วยกษัตริย์เก้าตน ซึ่งทำหน้าที่ดูแลปกครองเมืองของท่าน รวมถึงบริวารของพระองค์ทุกๆพระองค์นะคะ คืนนี้ตอนเที่ยงคืนพระองค์จะเสด็จลงมา ดังนั้น อาจารย์จะทำพิธีก็คือจะมีบายสีนะคะ อันนี้เป็นของอาจารย์นะคะเนาะ เพราะอาจารย์เป็นร่างใหญ่แล้วก็เป็นครูใหญ่ ดังนั้น อาจารย์จะจัดชุดใหญ่ก็คือเนี้ยค่ะ มีบายสีนะคะ แล้วก็มีหมากพลูนะคะอันนี้น้ำเป็นเรื่องปกติที่อาจารย์จัดอยู่แล้ว สิ่งที่อาจารย์เสริมก็คืออาจารย์จะไหว้ถวายท่านด้วยเทียนแดงนะคะ แล้วก็เป็นดอกกุหลาบนะคะ รอบนี้อาจารย์ไม่ได้ซื้อกุหลาบเก้าดอก แต่ใช้เป็นแบบพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ทีนี้ของมงคลทุกชิ้น อีกอันนึงที่สำคัญนะคะ ถ้าเสด็จปู่ลงมาเอง นี่เลยค่ะ ต้องมีนี่เลยนะคะ น้ำเปล่าห้าแก้ว แล้วก็น้ำแดงห้าแก้วนะคะ แก้วนี้ห้ามใช้ร่วมกับปู่นะคะ ซื้อมาให้ปู่โดยเฉพาะเลยนะ อาจารย์ใช้เป็นแนวแก้วเป๊กนะคะ แล้วก็ของมงคลทุกชิ้นที่อาจารย์มังกรทำการปลุกเสกขออนุญาตปู่ในการที่จะจัดสร้างแล้วก็ให้ลูกศิษย์บูชานะคะ ทุกครั้งที่อาจารย์มาทำพิธีไหว้ปู่ก็จะต้องนำมาวางตรงนี้นะคะ เพื่อนำสายสิญจน์โยงเพื่อให้ปู่เติมพลังให้นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้คุยไปก็ขนลุกทั้งตัวแรงมากๆเลยนี่ขนาดปู่ยังไม่ได้ลงนะ ปู่ลงคืนนี้นะคะ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าโอ้โห พลังแรงจริงๆ ปู่แรงจริงๆ อาจารย์อยากจะบอกว่าอาจารย์น่ะรู้จักกับปู่ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมาแบบเต็มตัวเลยก็คือสามปี แต่บอกเลยว่าสามปีเนี่ยอาจารย์เจอปาฏิหาริย์เกี่ยวกับปู่เวสสุวรรณเยอะมากๆเลยถ้าใครได้เป็นลูกศิษย์เก่าอาจารย์แล้วก็ได้ตามอาจารย์ตั้งแต่เพจเก่าเพจแรกๆนะก่อนที่มันจะโดนแฮ็กนะ จะรู้เลยว่าอาจารย์ได้ปาฏิหาริย์จากปู่ตลอดตลอดเลยนะคะ ขั้นตอนก็คือเดี๋ยวคืนนี้ตอนเที่ยงคืนนะคะ อาจารย์จะใส่ชุดขาว แล้วมาไหว้ปู่เพราะมันจะเป็นปีใหม่ด้วย อีกไม่กี่วันนี้ก็จะเข้าเทศกาลปีใหม่ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเลย ที่อาจารย์จะขอพรจากปู่นะคะ ให้ปีหน้าอาจารย์เฮงๆนะคะ เหมือนปีที่ผ่านมา สาม ปีที่ผ่านมารู้จักปู่อาจารย์เฮงทั้ง สาม ปีเลยค่ะ บอกเลยวันนี้ confirm เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยคือให้คุณเตรียมนะคะ ถ้าคุณไม่สามารถมีแบบนี้นะ ถ้าบ้านคุณไม่ได้มีองค์ร่างท่านแบบนี้ มีแค่เหรียญแบบเนี้ย คุณก็หาพานค่ะ หาพานมาใส่ ใส่เหรียญนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำ น้ำแดง น้ำเปล่า หนึ่งแก้ว อย่างละหนึ่งแก้ว แต่ถ้าคุณสามารถหาได้ แบบนี้คุณก็จัดแบบนี้เนาะ วันนี้อาจารย์มาบอกช้าไป บางคนอาจจะไม่มีอุปกรณ์ไม่เป็นไรนะคะ ปู่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ แค่เราต้อนรับท่านปู่ก็ชื่นใจแล้วนะคะ ก็เตรียมแบบนี้นะคะ แล้วหันหน้าปู่ไปทางทิศตะวันออกนะคะ หลังเที่ยงคืนนี้ถึงเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้ ปู่จะเสด็จลงมาจากข้างบนด้วยพระองค์เองนะคะ พร้อมด้วยบริวาร เที่ยงคืนวันนี้จนถึงเที่ยงคืนวันวันอังคาร ดังนั้นถ้าคุณเห็นคลิปแอดแล้วพรุ่งนี้คุณสามารถไปจัดเตรียมได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีบายสีนะ ถ้าคุณไม่ได้มีร่างแบบนี้นะคะ ถ้าคุณมีร่างแบบนี้คุณค่อยมีบายสี แต่ถ้าไม่ได้มีร่างแบบนี้ มีแค่เหรียญที่คุณบูชาจากอาจารย์ไปหรือกรอบรูป เอ่อ ท่านนะคะ เนี่ยผ้ายันท่านนะคะ ถ้าคุณมีผ้ายันท่านหรือเหรียญองค์เล็กๆที่คุณบูชาอยู่ ก็คือจัดใส่พานแบบนี้เลยค่ะ จัดใส่พานแบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียมน้ำแบบนี้ น้ำแดงห้า น้ำเปล่าห้า หลังจากนั้นให้จุดธูปนะคะ หาซื้อเทียนแดงซะหน่อยก็จะเป็นมงคลนะคะ เทียนแดงสองด้ามนะคะ ถึงเวลาปุ๊บคุณสะดวกตอนไหนไม่ซีเรียสเลย จำแค่ว่าเที่ยงคืนวันนี้ถึงเที่ยงคืนวันอังคาร คุณจะทำเวลาไหนก็ได้นะคะ วันนั้นทั้งวันปู่ลงทั้งวัน ก็คือจุดเทียน จุดเทียนแดงอันดับแรกเลยจุดเทียนก่อน แล้วห้ามเอาธูปมาต่อที่เทียนนี้เด็ดขาดนะคะ นี่คือเทียนบูชาปู่นะคะ จุดเทียนให้เรียบร้อย แล้วก็จุดธูปเก้าดอกนะคะ จุดธูปเก้าดอก แล้วท่องพระคาถานี้ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะลงไว้ใน ในเพจนะคะ ท่องพระคาถานี้เก้าจบ รวมถึงพระคาถาเบิกทรัพย์อีกเก้าจบ หลังจากนั้นให้พูดว่า ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอต้อนรับองค์ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณมหาราช และองค์ท้าวเวสสุวรรณทุกๆพระองค์ที่เสด็จลงมายังโลกมนุษย์ ตรวจความเป็นไปของมนุษย์ วันนี้ข้าพเจ้าได้จัดเครื่องสักการะบูชา มีหมากพลู มีดอกไม้แดง ธูปแดง เทียนแดง เอ้ย เทียนแดงนะคะ แล้วก็น้ำแดงมาถวายแด่ท่าน ขอท่านโปรดรับ และเอ็นดูรักใคร่ จากนี้ไปขอบารมีท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ ปกปักรักษาคุ้มครองตัวข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ให้มีแสงสว่างนำทาง ให้มีสติทุกช่วงเวลา เดินทางใกล้ไกลก็ขอให้รอดปลอดภัย ทำกิจการงานใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงดั่งใจปรารถนา ศัตรูหมู่มารผู้ใดที่คิดร้ายต่อข้าพเจ้าก็ขอให้แพ้ภัยพาน ขอบารมีอันยิ่งใหญ่ของท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองลูกด้วยเถิด แล้วกราบ กราบแบบเข้าเฝ้ากษัตริย์นะคะ ไม่ใช่กราบแบบพระนะคะ นึกภาพออกไหมเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เพราะว่าท่านเป็นกษัตริย์นะคะ ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นกษัตริย์ ดังนั้นเวลาที่กราบพระองค์ท่าน ต้องกราบแบบเข้าเฝ้ากษัตริย์ ก็คือเหมือนนั่งพับเพียบแล้วก็ยื่นมือไปข้างหน้า แล้วนำหน้าผากไปจรดตรงบริเวณนิ้วนะคะ ทำแบบนั้นนะคะ เพื่อเป็นการเข้าเฝ้าพระองค์ท่านนะคะ โอ้ย พูดไปก็สั่นไปทั้งตัวเลยตอนนี้ เหมือน เหมือนได้รับสัญญาณบางอย่าง โอเค ปู่อยากจะให้ส่งสัญญาณนี้ให้หาลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะ ที่อาจารย์บอกเลยนะคะว่าปู่อยู่กับเรามายาวนาน ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่กับเรามาเป็นไม่รู้กี่ร้อยพันปีแล้วนะคะ ให้ไปสังเกตตามวัดวาอารามเมื่อสมัยอยุธยาเมื่อสมัยสุโขทัย คุณจะเห็นว่ามีท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่ปลายยอดของพระเจดีย์เกือบทุกที่เลย นั่นแปลว่าพระองค์อยู่กับพวกเรามาตลอดเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะจับต้องท่านได้หรือสัมผัสท่านได้ หากเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้รู้จักกับท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณและสัมผัสพลังขนลุกจากหน้าแข้ง อาจารย์บอกเลยนะคะ คุณเป็นผู้ถูกเลือกค่ะ คุณคือคนที่ถูกเลือก เมื่อไหร่ก็ตามขนลุกจากหน้าแข้ง จากขาขึ้นมาถึงหัว แล้วขึ้นไปสุดที่หัวแบบชำแบบมาเป็นละลอกละลอก อาจารย์แสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณคือผู้ที่ปู่เลือก ที่จะคุ้มครองคุณจนกว่าคุณจะสิ้นอายุขัย จำไว้นะคะ วันนี้รู้จักปู่ไว้ ทำความดีถวายท่าน เมื่อไหร่ที่เราสิ้นอายุขัย ปู่จะเป็นคนนำพาดวงวิญญาณของเรา ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องตกค้างอยู่ในโลกมนุษย์นี้นะคะ อาจารย์รู้สึก รู้สึกดีมากๆเลย แล้วก็ ปิติมากๆเลย ขอบพระคุณพระองค์ท่านนะคะที่ มอบโอกาสนี้ให้อาจารย์ ได้สื่อ สื่อสารออกไป รู้สึกดีสุดๆเลยค่ะ ขอบพระคุณพระองค์จริงๆที่พระองค์เลือกอาจารย์เป็น เป็นตัวแทนทำงานอย่างโลกมนุษย์ อาจารย์ไม่ได้มโนขึ้นมาเอง แต่บอกเลยว่า สามปีมานี้มันเป็นบทพิสูจน์ในหลายๆเรื่อง ทุกคนอาจจะได้เห็นแล้วว่าอาจารย์ไม่เคยขาดงาน อาจารย์ไม่เคยเจ็บป่วย อาจารย์ไม่เคยมีอะไรที่เป็นอุปสรรคในชีวิตเลยตั้งแต่รู้จักกับปู่ท้าวเวสสุวรรณ อาจารย์อยากให้ทุกคนนะคะ มีชีวิตเหมือนที่อาจารย์มี ปีใหม่นี้อาจารย์ขออวยพรนะคะ แทนปู่เวสนะคะ อ่า ขอให้ปู่เวสคุ้มครองทุกคน แล้วก็เป็นแสงสว่างนำทางให้กับทุกคนที่รู้จักกับปู่เวสสุวรรณ ขอให้พระองค์ประทานพรปีใหม่ให้กับพวกเรา จากนี้ไปขอให้พวกเราไม่ว่าจะเป็นโรคร้าย ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรก็ตาม ขอให้ปู่ เปิดทางและนำแสงสว่างให้เราหลุดพ้น ขอบพระคุณจริงๆค่ะ ขอบพระคุณปู่จริงๆ กราบขอบพระคุณจริงๆ ที่เลือกอาจารย์ โอเคนะคะ วันนี้อาจารย์ก็มาบอกเรื่องราวดีๆให้ทุกคนได้รู้นะคะ แชร์ออกไปให้มากที่สุดนะคะ ใครที่ได้รับรู้คลิปนี้ แปลว่าคุณเป็นผู้ถูกเลือก คุณเป็นผู้มีศีลมีสัตย์และคุณก็มีบุญบารมีพอที่จะได้รู้จักพระองค์ท่าน บอกเลยนะคะว่าไม่ได้ทุกคนนะคะที่จะรู้จักกับพระองค์ท่าน บางคนเท่านั้นค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ